ทำไมคนที่จบนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานแล้ว นิยมไปเรียนนิติศาสตร์เพิ่มคืออย่างนี้ลูก ไอ้วุฒิโรงเรียนนายร้อยเนี่ยผมก็เคยบอกกับท่านตั้งแต่สมัยท่านปิยะอุทาโยแล้วนะว่าปรับหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยตำรวจหน่อยเถอะ นะครับ ว่าจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วเนี่ยให้มีวุฒินิติศาสตร์ไปเลยเพราะว่าหนึ่งเขาต้องออกมาเป็นพนักงานสอบสวนมันต้องเรียนทั้งกฎหมายอาญากฎหมายแพ่ง วิอาญาวิแพ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญคือต้องเรียนครอบคลุมไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเนี่ยเขา หลักสูตรการสอนเนี่ยเขากึ่งทหาร เขากึ่งทหารนะครับกึ่งทหารซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีการรบอะไรรบพุ่งอะไรกันขนาดนั้นนะครับ พวกจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจเขาไม่มีวุฒินิติศาสตร์นะ ถ้าเผื่อพลาดพลั้งไปโดนไล่ออก ไม่รู้จะไปทำมาหากินอาชีพอะไรเลยนะ ครับนอกจากไปเป็น หัวหน้าตั้งบริษัทยามอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นนิติศาสตร์ยังมาเป็นทนายความได้ นะครับถ้าพลาดพลั้งไปโดนไล่ออกแล้วเนี่ย ถูกออกแล้วยังไปเป็นทนายความได้ แล้วก็เอาวิชาความรู้นิติศาสตร์ที่ไปเรียนมาเนี่ย ใช้ในการทำงาน เพราะนั้นคนที่จบในร้อยตำรวจสามพรานก็จะไปเรียนนิติศาสตร์เพิ่มเติมกันนะครับเพื่อให้รู้กฎหมายอย่างถ่องแท้ขึ้นนะครับ